โอเคก็เดี๋ยวเลยเดี๋ยวขอพาไปดูด้วยภาพรวมในตลาดนะครับถือว่าหลายๆเหรียญก็ยังแดงกันอยู่นะเพื่อนๆมี ซี โอ เอ ไอ ที่พัมขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวันเดียวนะ ไม่รู้เหรียญอะไรเหมือนกันนะครับ Bitcoin ตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะก็ถือว่าไม่ได้ย่ออะไรมากมายนักนะครับในช่วงหนึ่งวันที่ผ่านมา หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหนักนะใช้ได้นะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับหลายๆตัวถ้าเราดู ใน top ร้อยเนี่ยนะฮะตัวที่ลงที่แรงที่สุดเลยก็คือ Plasma นะครับลบไป สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือ เอ เอส ไอ นะหรือว่า เฟด นะครับแล้วก็ Sonic โอ พี ต่างๆนะลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่โหดนะเพื่อนๆ เอ่อเอาคอยหลายๆตัวลงมาแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำ Bitcoin ก็ลงมาสัปดาห์นี้กว่า แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้ส่งผลให้เอาคอยต่างๆลงไปตามที่เห็นกันนั่นเองทีนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะฮะโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ออกมา เอาอีกแล้วนะครับได้ออกมาขู่ นะครับออกมาขู่กับทางฝั่งจีนนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเขาได้ขู่ตัดราคาสินค้าน้ำมันพืชกับจีนนะครับทางปักกิ่งเนี่ย โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับล่าสุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ร่วงลงไปอีกแล้วนะฮะก็หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ขู่นะครับโพสต์อีกแล้วเรียกได้ว่าไม่มีเทคนิคอะไรที่จะสู้ทวีตโดนัลด์ทรัมป์ได้ <laughs> นะครับในขณะนี้นะล่าสุดโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ขู่นะครับจะตัดการค้าสินค้าน้ำมันกับทางจีนนะฮะน้ำมันพืชนะก็หลังจากที่ทางปักกิ่งเนี่ยไม่ยอมซื้อน้ำมันถั่วเหลืองจากสหรัฐนะครับทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐร่วงลงในช่วงชั่วโมงสุดท้ายก่อนจะปิดตลาดเมื่อคืนนี้นี่เองนะครับเขาได้โพสต์ใน Truth Social นะครับบอกว่าทางการจีนนะฮะไม่ซื้อน้ำมันถั่วเหลือง เป็นการกระทำที่ไม่เป็นมิตร ต่อเศรษฐกิจนะฮะและสหรัฐอาจจะยุตินะอาจจะยุติการค้ากับจีนในสินค้าน้ำมันพืชและสินค้าอื่นๆ โดยที่ทางสหรัฐเนี่ยอ้างว่าสินค้าเหล่านี้สามารถผลิตได้เองนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นก่อนที่ทางทรัมป์เนี่ยจะไปพบกับสีจิ้นผิงนะครับในงานประชุมเอเปกที่เกาหลีใต้อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้ายังไงต้องจับจ้องกันให้ดีแล้วกันนะว่า ทุกอย่างนะครับจะไปคลี่คลายที่เอเปกได้หรือเปล่าอันนี้ก็ รอดูกันแล้วกันต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ลุงกันบ้างนะครับเมื่อคืนนี้ลุงได้ พูดนะครับในช่วงห้าทุ่มกว่าๆที่ผ่านมานะครับโดยสรุปง่ายๆเลยนะฮะว่าทางลุงเจอโรม พาวเวลนะครับประธานธนาคารกลางเฟดเนี่ยส่งสัญญาณว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยอีกครั้งในปลายเดือนตุลาคมนี้นะครับเพราะว่าตลาดแรงงานเนี่ยค่อนข้างที่จะ ชะลอตัวนะครับแล้วก็เศรษฐกิจยังเปราะบางอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลเศรษฐกิจบางส่วนที่ขาดไปเนื่องจากรัฐบาลยังปิดทำการเนาะแต่เฟดก็ยังพยายามที่จะปรับนโยบายเพื่อรับมือแก้ไขปัญหาในเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็การจ้างงานไปพร้อมๆกันเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีกรณีที่เฟดเนี่ยเริ่มที่จะส่งสัญญาณที่จะจบในเรื่องของ คิว ที แล้วนะครับเฟดเนี่ยกำลังอาจจะเข้าใกล้สู่จุด สุดท้ายนะฮะของการลดขนาดงบดุลหรือว่า คิว ที นั่นเองในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมานะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เฟดทำการหยุด คิว ที เนี่ย คิว อี ก็จะตามมาหลังจากนั้นซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เกิดขึ้นแต่เราก็รอลุ้นแล้วกันว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ที่แน่เริ่มใกล้จะจบ คิว ที แล้วนะเพื่อนๆ หรือว่าพูดง่ายๆหรือว่ากระทิงยังไม่มา แบบแท้จริงตราบใดที่ยังไม่มี คิว อี นั่นเองนะฮะ ซึ่งรอบนี้เราต้องรอดูนะว่าจะ คิว อี กันเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้นะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ย คิว ที มานานนมมากๆแล้วนะครับ ตั้งแต่ bear run ที่แล้วยังไม่หยุดเลยเพื่อนๆ ซึ่งก็ไม่แปลกใจอะไรที่ตลาดหรือว่า altcoin ต่างๆ อาจจะยังไม่ขึ้นแรงเท่าที่มันควรจะเป็นหรือว่าเท่าที่เราหวัง เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีแรงส่งของการ คิว อี ด้วยรอบนี้ไม่มีนะฮะ ถ้ารอบนี้มันจะขึ้นแรงกว่ารอบที่แล้ว ทั้งๆที่ไม่มี คิว อี เนี่ยบางทีก็อาจจะลำบากนิดนึง มีแค่ Bitcoin ที่ขึ้นนะฮะ แต่ altcoin เนี่ยบางทีอาจจะต้องรอ คิว อี หรือเปล่า หลังจากนี้แต่ที่เนี่ยตอนนี้ใกล้แล้วนะเพื่อนๆ ใกล้จะจบในเรื่องของ คิว ที แล้วถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ ซึ่งถ้าเราดูกราฟนะครับ DXY เนาะก็เรารู้อยู่แล้วว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในปีในปลายปีนี้นะครับ หรือว่าในอีกเดือนหนึ่งข้างหน้านะครับ ก็ถือว่าในเรื่องของ DXY ความแข็งของเงินดอลลาร์เริ่มแล้วนะเพื่อนๆ เริ่มที่จะมีลุ้น คือตอนนี้มันเขียวอยู่ ถ้าเราดูเนาะ DXY เนี่ยมันขึ้นมาตั้งแต่ในช่วง สิบเจ็ด September นะ DXY ขึ้นมาแล้วกว่า ยี่สิบแปด วันนะครับ ขึ้นมาขึ้นย่อขึ้นอยู่นะฮะ ย่ออยู่นะครับ ซึ่งเราก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะลงไปเลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราดู Sto Time Frame Day นะ Sto Time Frame Day ก็เริ่ม Oversold นะครับ ซึ่ง Oversold ก่อนหน้านี้กับ Oversold รอบนี้ อย่างน้อยๆมันจะไม่พ้น high นะ แต่ถ้ามันเบรกไปได้เนี่ยอันนี้ต้องระวังว่ามันจะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะฮะ แต่ถ้ามันไม่เบรกเนี่ย ก็ถือว่าถ้ามันจะลงมันต้องหลุดหลุด low ตรงนี้ไปเลยนะฮะ ถือว่ามีลุ้นเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้เริ่มไม่ทำ high ใหม่ หรือว่าอย่างน้อยๆก็มีโอกาสลุ้นไม่ทำ high ใหม่นะฮะ แล้วก็ถ้าเราย่อยไปดูที่ สี่ ชั่วโมง จะสังเกตได้เลยว่า สี่ ชั่วโมงตัวนี้ overbought overbought ชักเริ่มไม่ทำ high ใหม่แล้วนะฮะ เริ่มทำหัวขาลงเป็น M pattern และกำลังจะหลุด M pattern ตัวนี้แล้วด้วยเหมือนกัน ถ้าเป็น M pattern แล้วหลุดเนี่ย มีโอกาสจะลงแล้วหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเราดู time frame day เนี่ย มันเป็นจังหวะที่แบบ day เขียวนะ เห็นปะ time frame day เขียว แต่ week แดงก็คือเข้า gap week แดง day เขียวก็คือ short นั่นเนี่ยอ่ะ short นั่นแหละนะฮะ อารมณ์เหมือนกับช่วงก่อนๆเวลาที่ week แดงๆ week แดงๆเป็นขาลง แต่ถ้า day เขียวก็หาจังหวะ short day เขียวก็หาจังหวะ short ถ้าเป็นอ่า week เขียว เวลาที่ day แดงก็หาจังหวะ long ถูกต้องไหม แต่ถ้า week แดง day เขียวหาจังหวะ short week แดง day เขียวก็หาจังหวะ short day เขียวมี สองสาม รอบนะเพื่อนมีรอบนี้ มีรอบนี้ แล้วก็มีรอบนี้ที่ day เขียว ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะลงได้หรือเปล่าหลังจากนี้ หรือถ้ามันจะขึ้นมันก็ควรจะ break high ตรงนี้ขึ้นไปเลย อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ แต่ก็ปลายปีนี้เฟดลดดอกเบี้ยก็คิดว่ามีโอกาสจะทำให้ดอลลาร์อ่อนลงได้มากกว่านี้อีกนะ ผมคิดว่าแบบนั้น ก็ต้องรอดูนะครับว่าการย่อลงมาในครั้งนี้ของ DXY จะลงไปต่อหรือเปล่า เพราะเรารู้อยู่แล้วนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ DXY ย่อลงมา Bitcoin ก็ยังมีโอกาสจะไปต่อนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันก็สวนทางกันเสมอๆอยู่แล้ว ถ้าเราดู time frame time frame month เนาะเนี่ยนะฮะ DXY ลง DXY ลง Bitcoin pump DXY ลง Bitcoin pump DXY ขึ้น Bitcoin ยับ DXY ออกข้างไม่ไปไหน ลง Bitcoin pump ฮะ แล้วตอนนี้ DXY ถ้าเราดู time frame month เนี่ย หลุดมาเรียบร้อยนะ อารมณ์แบบหลุด pull back retest ลงต่อหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องจับจ้องกันให้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าเราดู time frame month ตอนนี้ก็ถือว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังต่ำศูนย์อยู่นะ ยังต่ำศูนย์อยู่ แต่ถามว่าเริ่มบีบไหมก็นิดหนึ่งนิดหนึ่งแต่ยังไม่ได้บีบแบบนี้ ยังไม่ได้บีบแบบนี้นะครับ แต่อนาคตถ้า DXY มันเริ่มบีบจะขึ้นเนี่ย อันนี้ต้องระวังหน่อย เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มต่ำมากๆแล้วแหละ คือต่ำถามว่าต่ำได้มากกว่านี้ไหมก็ต่ำได้มากกว่านี้นะครับ แต่ถ้ามันเริ่ม ต่ำลงเยอะๆ และเริ่มมีการบีบเนี่ย อันนี้ต้องระวัง เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเวลาที่มัน time frame เอ่อ time frame month ของ DXY มันบีบขึ้นมาเนี่ย ก็ถือว่าขึ้นมาโดยเสมอนะ ขึ้น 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 รอบนี้มันยังไม่บีบ มันบีบมานิดนึงประมาณประมาณสัก สองสาม เดือน แต่ถ้ามันบีบมากกว่านี้จนจะเริ่มใกล้ cross เนี่ย ก็ถือว่ามีความเสี่ยงที่ DXY จะกลับมาแข็ง อันนี้คือแต่อีกหลายเดือนนะ อีกหลายเดือนนะครับ อันนี้ให้เห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ DXY มันมันบีบตัวขึ้นมาเนี่ย ก็มีโอกาสจะจะกลับมาได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อย่างที่บอกไม่มีอะไรที่ชัวร์อยู่แล้วนะฮะ DXY บีบ โอเค อันนี้ขึ้น เป็น time frame month อันนี้ DXY บีบ อันนี้คือ fail อันนี้คือ win ก็ส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่ win แหละใน time frame month ถ้ามันบีบนะครับ ซึ่งครั้งนี้ถามว่าบีบหรือยังหรือยังยังไม่ได้บีบอะไรแต่อย่างใดก็ขอให้มันลงไปหลังจากนี้ได้แล้วกัน เพราะว่าถ้าลงเนี่ยก็จะส่งผลให้ Bitcoin กลับขึ้นไปได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของข่าวดีของแฟนๆ Bitcoin นะครับ หรือว่าในเรื่องของนักเทรดแล้วกันนะครับ เพราะว่าล่าสุดทาง โอ จี วานนะฮะก็ปิดสถานะ short ไปแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้ short อีกแล้วเนาะคือก่อนหน้านี้ที่แบบคนก็มองว่าเป็น insider นะ short ไปอย่างได้กำไรไปรอบหนึ่งแล้วก็มา short อีกรอบหนึ่งตอนที่มัน pull back กลับมาแล้วเขาก็ short อีกรอบหนึ่งนะฮะก็เลยดูว่าตอนนี้ปิดเรียบร้อยถือว่าโอเคนะครับก็ก็รอดูแล้วกันนะว่าวันนี้จะคิดถูกหรือเปล่านะครับถ้าเขาคิดถูกแสดงว่ามันจะต้องกลับมาละเขาเลยถึงต้องปิด short ในช่วงเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเราดูตัวเลข eth นะฮะสำหรับ Bitcoin เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนๆวันที่สิบสี่บวกแล้วนะหลังจากที่แดงเดือดกันมาตั้งแต่สิบสามตั้งแต่วันที่สิบเนี่ยเพื่อนๆสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแดงกันมาสองวันติดเนาะและเขียวแล้วนะฮะ comeback กลับมาแล้วเพื่อนๆ eth มาแล้วหนึ่งร้อยล้านเหรียญนะฮะมาแล้วฮะ come on นะครับหลังจากนี้กำลังจะ recovery กลับมาแล้วหรือไม่ก็ต้องจับจ้องกันให้ดีนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของเอ่อถ้าเรามองว่าไอ้ที่มัน crash ลงมาเนี่ยหลุมนะสมมติถ้าเรามองว่ามันหลุมนะครับซึ่งถามว่าจะหลุมหรือเปล่าไม่มีใครรู้นะเพื่อนๆแต่หลายๆครั้งที่มันย่อลงมาแรงๆกับการที่แบบ crash ลงมาจนมีคนโดน liquidate ได้เยอะเนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง มักมักจะเป็นหลุมแล้วกัน เอฟ ที เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบสอง หลุม Mini Bank Crisis เดือนมา สองพันยี่สิบสาม หลุม Evergrande Bankruptcy สิงหา สองพันยี่สิบสาม หลุม Yen Carry Trade สองพันยี่สิบสี่ หลุม Trump Tariff เอ่อ เมษา เมษา หลุม รอบนี้อ่ะ อันนี้แก้หน่อย ผิด ยี่สิบห้า นะ <laughs> รอบนี้ล่ะ ยังไง หลุมหรือเปล่า แต่ถ้าเราดูเนี่ย เอ่อ ความถ่างกันแล้วกันเนาะ ของ อีเวนต์หลุมเนี่ย หรือว่า อีเวนต์ การทวีตแรงๆเนี่ย มันใกล้เคียงกันนะ ความถ่างประมาณนี้ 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 อันนี้ก็ความถ่างใช้ได้แล้วนะฮะ คือไม่ใช่แบบเกิดวิกฤตตรงนี้ แล้วเกิดวิกฤตตรงนี้บางทีมันใกล้เกินไปเนาะ แต่อันเนี้ยความถ่างของตั้งแต่ Trump Tariff ตอน เอ่อ เมษาเนี่ย กับตอนเนี้ย มันค่อนข้างที่จะดูโอเค ดูไม่เวอร์เกินไปในเรื่องของระยะเวลาความถ่างกันนั่นเองนะฮะ ก็หลุมหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องจับจ้องกันให้ดีนะครับ แต่ที่แน่ถ้าเราดูในเรื่องของสัดส่วนแล้วกันนะ สัดส่วนเมื่อไหร่ที่มันจะ recovery กลับมานะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วกันนะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่อันนี้ตั้งแต่แบบโอ้โห อันนี้คือ ไอ ซี โอ ยุค เอ่อ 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 โควิดนะฮะ ยุคลูน่าเพียบอะเพื่อนๆ DeFi Meltdown China Miner Crackdown คือ เอฟ ที เอ็กซ์ พัง หก เค Range Breakdown ก็ ก็เพียบนะ แล้วก็ เอ่อ Trump Tariff นะฮะ ถ้าเราดูส่วนใหญ่แล้วกันนะ วิกฤตที่ผ่านมาตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะ ใช้ระยะเวลา อืม โอเค อันนี้ตุ้ม ตุ้ม ราคามันจะนิ่งๆ ประมาณสักบวกลบ สามสิบ วันน่ะ คือตุ้มเสร็จปุ๊บเนี่ย มันไม่ใช่ว่าตุ้ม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 อย่างงี้นะ มันตุ้ม ไปหนึ่งนะ ผมขอปรับหน้าจอนิดนึง ตุ้มลงมา ราคาเนี่ยจะออกข้างพักตัวนิ่งๆ หรือว่าไม่ค่อยไปไหนสัก สามสิบ วัน เบื่อๆเลยแหละ สามสิบ วันนะฮะ โอเค แล้วหลังจากนั้น สามสิบ วันเนี่ย แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่ามันจะขึ้น หรือว่าจะลงต่อ หรือจะออกข้างไปเรื่อยๆ แต่หลายๆครั้งมันก็ขึ้น หลายๆครั้งก็ลงหลังจาก สามสิบ วันนะ ไม่มีใครรู้ หรือออกข้างไปอีก ไม่มีใครรู้จริงๆนะฮะ แต่ที่แน่ๆ มันมีโอกาสจะนิ่งๆ ไปอีก สามสิบ วัน หลังจากนี้ฮะ ก็ต้องรอดูนะว่าหลังจากนี้ สามสิบ วันจะเป็นยังไง ใครที่แบบเฮ้ยรอเก็บของ อ่ะ สามสิบ วันเนี้ย ผมว่าราคาอาจจะไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่ อาจจะนิ่ง อ่า อาจจะ อาจจะนิ่งๆสักพักหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราดูในเรื่องของ ราคา Bitcoin Time Frame Week ที่เราได้คุยกันเมื่อวานนี้ก็จะพอทราบอยู่แล้วนะฮะว่า เอ็ม เอ ซี ดี Week มัน cross ตัดลงมาอยู่ ถือว่าเป็นจุดที่ ก็ถ้ามันจะยังไม่ขึ้นก็ไม่แปลกอะไรนะ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี Week ยัง cross ตัดลงมา ซึ่งเราก็ต้องรอรู้ว่าเมื่อไหร่มันจะบีบตัวอีกสักอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Week บีบมันก็สวยแหละเนาะ Week บีบ Week บีบมันก็เป็นหลุม มันก็เป็นจุดที่แบบหล่อๆในหลายๆครั้งนั่นเองนะฮะ Week หลุม Week หลุมอ่า Week บีบ ซึ่งรอบนี้ถามว่า week บีบหรือยังก็จริงๆมันบีบมารอบที่แล้วแต่มัน fail มันหลอกเราไปอ่าไปครั้งหนึ่งเลยดูว่ากลับมาแบบนี้นึกว่าจะไปแต่ไม่ไปนะฮะก็ตอนนี้ถ่างลงมาอีกก็รอดูเรื่องว่าจะเปลี่ยนจากสีแดงเข้มกลายเป็นแดงอ่อนได้เมื่อไหร่ เริ่มบีบแบบนี้ได้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันซึ่งตอนนี้อย่างตอนนี้ถือว่าเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังกันหน่อยแต่ถ้าราคาลงมาจนต่ำ band week อะผมว่าสวยนะก็คือต้องถอดสมองหน่อยเวลาที่ราคามันลงมาต่ำ band week แบบนี้นะฮะ อยากจะเป็นจุดที่หล่อๆมากๆเลยนะครับก็ยังไงจับจ้องกันที่ดีแล้วกันแล้วก็ตอนนี้ time frame day เอ็ม เอ ซี ดี day แดงแล้วนะ แต่ต้องรอ confirm พรุ่งนี้นะครับรอ confirm พรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้าปิดแดงก็ต้องทำตามระเบียบทำตามวินัยเนาะก็อาจจะมีการย่อลงมาซึ่งใครที่รอย่อในรอบนี้อยู่ก็ต้องรอดูแหละว่ามันจะย่อลงไปถึงแค่ไหนนะครับก็ยังไงถ้ามันย่อลงมา และมีจังหวะสวยๆเนี่ยมันก็จะมีสัญญาณ week เขียว day แดงส่งตรงไปให้คุณในมือถืออยู่แล้วนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะว่าจะ week เขียว day แดงแบบชุดนี้แบบชุดนี้ แบบชุดนี้แบบชุดนี้หรือเปล่ารอบนี้กำลังจะเกิด week เขียว day แดงหล่อๆหรือเปล่าซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิด week เขียว day แดงแล้วก็จะมีโอกาสในการหาจังหวะซื้อตอนที่มันย่อลงมาสวยๆแบบในหลายๆครั้งก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ เอ่ออีลอน มัสก์สักนิดหนึ่งนะครับก็เมื่อวานนี้ได้โพสต์ ได้ตอบแล้วกันได้ตอบคนอื่นนะฮะเขาก็ได้บอกนะว่าบิตคอยน์เนี่ยนะฮะมัน based on energy นะครับซึ่งปกติแล้วเราสามารถที่จะสร้างเงิน fiat fake ได้หรือว่าสร้างเงินกระดาษปริ้นเงินต่างๆได้นั่นเองนะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่แล้วนะฮะแต่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะ fake energy นะครับซึ่งพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือ Bitcoin ก็คือ Bitcoin มันมาจากพลังงานซึ่งพลังงาน fake ไม่ได้ Bitcoin print ไม่ได้นั่นเองนะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ Bitcoin มีมูลค่าสูงถึงณปัจจุบันนี้ไม่มีใครแบนไม่มีใครห้ามได้มันอยู่นอกเหนือ มือรัฐบาล ทุกที่ทั่วโลกนั่นเองนะฮะในณขณะนี้นะโอเคที่นี่เดี๋ยวเราไปดูที่สัญญาณ week เขียว day แดงกันบ้างนะครับเอาเป็นคริปโตแล้วกันนะคริปโตยังมีด้วยนะ ซี ยู แอล ที นะฮะ นานๆคือตลาดเละอย่างนี้ยังมีตัว week เขียว day แดงให้ให้ได้ส่องนะฮะเพื่อนๆขอดูนิดนึง week เขียว day แดงตัวที่มีสัญญาณตัวนี้ โอ้โหอย่าอย่าไปเล่นเลยเพื่อนๆมันเป็น สภาพคล่องน่าจะต่ำนะผมขอดูนิดนึง มันดูแบบ เป็นนึงนะ โอเค อันนี้ อันนี้ อันนี้ยังดูโอเคนะครับ ก็เกิดวิเขียวแดงแล้วกันนะครับ เป็นเหรียญที่ เขียวขึ้นมาแล้ว แล้วเกิดวิเขียวแดงอารมณ์เหมือนช่วงนี้ รอบนี้มาอีกรอบหนึ่งจะไปหรือเปล่านะครับ หากใครที่ สมัครตัวรายปีมานะเพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปใช้ในเรื่องของตัวสัญญาณตัวนี้จะได้เห็นภาพกันอย่างชัดเจนเพิ่มมากขึ้นเวลาที่มันเกิด สัญญาณวิเขียวแดงเนาะ วิเขียวแดงแบบนี้นะฮะ อันนี้ fail นะ อันนี้ fail รอบหนึ่งก็เดี๋ยวเราดูว่ารอบว่ารอบนี้จะ fail หรือเปล่า นะครับ ซึ่งถ้ากลับขึ้นไปเด้งกลับขึ้นไปได้ก็รอๆเหมือนกันนะครับ ก็เราดูแล้วกันนะเพื่อนๆว่าจะมาได้หรือไม่สำหรับเหรียญเหรียญนี้ แต่ก็ช่วงนี้พักบ้างก็ได้นะเพื่อนๆมีอยู่แค่สองตัวที่เขียวขึ้นมาสำหรับวิเขียวด้วยนะเดี๋ยวผมขอ ไล่ดูอีกเหรียญหนึ่งแล้วกันนะว่ามีอะไรที่ เขียวๆกันบ้างนะฮะ โอ้ อันนี้สวยนะ List Mask ไม่รู้จักเหมือนกันนะเพื่อนๆ แต่มันขาขึ้นนะ โอ้โห เรียกได้ว่ายังเป็นทรงขาขึ้นนะตอนนี้ เรียกได้ว่าทรัมป์ทำอะไรไม่ได้นะฮะ โดนัลด์ทรัมป์ยังทำอะไรไม่ได้ วิเขียวแดงรอบนี้ วิเขียวแดง รอบนี้ วิเขียวแดงรอบนี้มาแล้วฮะ ไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด indicator นี้ให้ดูนิดนึง จะได้เก็บกันเพิ่มมากขึ้นนะฮะ เนี่ย ก็มีจุดตรงนี้ มีจุดเขียวตรงนี้ มีจุดเขียวตรงนี้มาละ อืม ไปหรือเปล่า ก็รอดูนะครับ ซึ่งไม่ว่าตลาดจะแย่ยังไง เรียกได้ว่าก็มีตัวที่เขียวพร้อมเสิร์ฟเสมอนะเพื่อนๆอยู่ในอีเมลส่งตรงไปให้แล้วนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ หุ้นไทยกันบ้างนะว่ามีอะไรที่วิเขียวแดงๆกันบ้างนะมอโอ้โหหุ้นนี้ดังไปดูนะขอดูซิมอวิเขียวแดงๆหรอนะฮะ โอเควิเขียวแดงๆใช่ไหม โอ้โหอะไรวะเนี่ยนะฮะ อือหือ โอ้โห ก็ วิเขียวแล้วนะวิเขียวแล้วแล้วก็เดแดงแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการย่อแล้วแต่มันเป็นช่องๆนะเพื่อนๆก็โอเคประมาณนี้ อ่ะ นะครับ ขอดู เอ็ม ซี เอส หุ้นไทย เอ็ม ซี เอส หุ้นไทย โอเคอันนี้ยังดูง่ายกว่านะครับก็เกิดสัญญาณวิเขียวเดแดงนะวิเขียวเดแดงย่อรอบนี้รอบที่สามรอบนี้รอบที่สอง รอบนี้รอบที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สามนะครับก็มีสัญญาณเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูแบบนี้จะได้เห็นภาพ กันง่ายเพิ่มมากขึ้น รอบหนึ่งรอบสอง รอบหนึ่ง รอบสองรอบสามรอบสี่มาแล้วนะครับ ไปหรือเปล่า ก็รอดูแล้วกันนะว่าวิเขียวแดงรอบนี้จะเป็นเหมือนรอบกันก่อนหรือเปล่านะฮะ รอบกันก่อนอันนี้เฟล รอบกันก่อนรอบกันก่อนโอเค เอ่อขึ้นแรงไหมเนี่ยนะฮะขอดูรอบนี้ขึ้นมาเท่าไหร่ อ๋อ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคอ่ะดูซิว่ามีอะไรอีกนะฮะขอดูหุ้น เอ่อขอดูสัญญาณวีเขียวแรกเลยนิดนึงแล้วกันนะว่าเหรียญไหนที่ยังเป็นขาขึ้นในภาพใหญ่กันบ้างนะครับโอ้โหถ้าไม่มีเลยนะเพื่อนสำหรับคริปโตนะ โอ้ย บี เอ ที อันนี้ดังอยู่นะ บี เอ ที บี เอ ที โอเค โอ้ บี เอ ที แทบไม่ลงอ่ะเพื่อนๆ เออเนี่ยนะ มันก็มีสิ่งที่ทำให้เราได้ดูเนาะ เวลาที่มันมีสกรีนต่างๆมาให้เนี่ยนะฮะ โอ้ เหรียญนี้คือขึ้นสวนนะ นอกเหนือกระแสนะ Bat B อ่า Basic Attention Token นะฮะ week เขียวมาแล้วนะ week เขียวแรกมาแล้ว สัปดาห์แรก week เขียวมาแล้วนะฮะ ใครที่รอ week เขียวอยู่ ตอนนี้มาแล้วนะครับ อืม โอเค Day อะ Day ก็เขียว Day เขียวมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะ โอ้โห ชาวบ้านเขาลงกัน บี เอ ที พัมนะฮะ โอเค มีอีกฮะ เอ่อ Beam B E A M ดูซิว่า Beam หน้าตาเป็นไง โอเค อืม นี่ Beam อันนี้นะฮะ โอ้ ยังเป็นขาลงอยู่นะฮะ ขาลงอยู่แต่ week เขียวละ week เขียวเรียบร้อยนะครับ ก็ศึกษากันให้ อ่าละอ่าละกันนะครับ อ่า Big Pump ชื่อเหรียญ Big Pump มันจะพัมไหมวะเนี่ยนะฮะ โอ้โห ชื่อเหรียญนี่คือแบบโอ้ แต่มันก็ลงมาไหลลงมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มเขียวละ สัญญาณ week เขียวขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นเขียวแรก แล้วก็ถ้าเราดู time frame day ก็เขียวมาตั้งแต่ในช่วงวันที่ สิบสาม September เนาะ เขียวแรกรอบที่แล้วขึ้นมาแล้วราวๆกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เพื่อนๆ รอดูแล้วกันนะว่า เอ่อ เหรียญนี้ โอ้ เหรียญนี้สวยนะ จริงๆ ถ้าเราดูก็ดูตาเขาก็ทำ inverted and shoulder เลยนะ เนี่ย เบรกขึ้นไป pull back ลงมานะครับ โอเค เอ่อ ขอดู หุ้นไทยนิดนึงแล้วกัน หุ้นไทย global หุ้นไทย time frame week โอเค global สยาม global house นะฮะ time frame week ขึ้นมาแล้วนะ time frame week มาแล้วนะครับสำหรับ time frame week เขียวแรกนะ ก็เขียวรอบที่แล้วของ time frame week ขึ้นมาได้ราวๆสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ รอบนี้ขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว fail ลงไปนะฮะ รอบนี้ขึ้นโอ้รอบนี้ขึ้นมาไกลนะ รอบนี้ขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขียวรอบนี้ขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เราดูแล้วกันว่าเขียวรอบนี้ขึ้นไปเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่ามันขึ้นมาชันนะ ระวังมันย่อด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าเราดู time frame day ก็ โอ้ day oversold แล้วนะ day sto oversold เรียบร้อยนะฮะ day sto oversold ยก low นะ ก็เราดูแล้วกันว่าจะไปหรือเปล่า แต่ถ้าหลุด low หรือว่าแดงก็ต้องหาจุด stop loss เอาไว้ด้วยแล้วกันนะเพื่อนๆ เพราะไม่มีอะไรที่ชัวร์อยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเขียวแดง ตอนนี้มีสัญญาณเรียบร้อยแล้ว time frame day เขียว time frame week เพิ่งเขียวแรกมาแล้วเล็กๆเนี่ยเห็นปะนะครับ time frame day โอ้ time frame day เขาเขียวมาตั้งแต่ในช่วงวันที่ สิบสี่ ตุลาแล้วเนาะ day เขียวแรกมา โอ้โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แรงมากนะครับสำหรับ global ตัวนี้นะฮะ ก็ยังไงลองเข้าไปดูแล้วกันเนาะสำหรับเขียวแรกทั้ง week ทั้ง day นะครับที่ส่งตรงไปในมือถือของคุณทุกวันนะ ทั้งคริปโตหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศนะครับ โอเคเพื่อนๆสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ